จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี
สวัสดีครับ คิวที่พูดนี้คือคิวสี่ทุ่มนะ จากสี่ทุ่มเป็นเที่ยงคืนไม่มากอ่ะสองชั่วโมงเอง ก็วันนี้จะไม่พูดยาวเพราะว่าต้องรีบเตรียมตัวไปนอนพรุ่งนี้จะต้องมานำขบวนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าที่เราต้องออกมากันในครั้งนี้เนี่ยมีสาเหตุหลายอย่าง ประการแรก เราต้องการแสดงพลัง ให้เหล่าบรรดา ขี้ข้าของยิ่งลักษณ์และทักษิณ ได้รู้ว่า พวกเรายังคงมุ่งมั่นและหนักแน่น ในการจะไล่พวกเขาอยู่ไม่มีทางถอย ถึงแม้ว่าบางวันเราจะมีคนน้อย เพราะว่ามาบ้างกลับบ้างมาบ้างกลับบ้าง แต่ต้องการแสดงให้เห็นว่า เมื่อเป่านกหวีดรวมพลเมื่อไรเป็นล้านเมื่อนั้นทันที นอกจากการแสดงพลังอย่างนี้แล้ว เรายังต้องการให้กำลังใจ กับหน่วยงานต่างๆองค์ประกอบต่างๆ ที่จะต้องร่วมกันขับไล่รัฐบาลทรราชภายใต้ระบอบทักษิณ เราต้องให้กำลังใจศาล เราต้องให้กำลังใจองค์กรอิสระ เราต้องให้กำลังใจกองทัพ และเราต้องให้กำลังใจข้าราชการ เราต้องให้กำลังใจตำรวจ หลายคนที่กำลังจะเปลี่ยนใจ เราต้องการให้กำลังนักกำลังใจนักวิชาการ ที่จะช่วยชี้แนะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องออกมา รัฐบาลนี้ ขี้โกงอย่างหน้าด้าน พี่เป็นทรราช น้องเป็นนางโง่บัดซบ ใจดำอำมหิต ไม่เคยรู้สึกดีๆให้กับใคร หน้าด้าน หน้าหนา ด่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึก เป็นรัฐบาลที่สร้างความแตกแยก ทำลายระบบตรวจสอบ ทำลายสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ คิดจะแบ่งแยกดินแดน ไม่เคารพกฎหมาย และในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมรัฐธรรมนูญ ไม่ยอมรับองค์กรอิสระ เขาเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ขอเวลาไปเขาให้สิบห้าวัน ขออีกรอบให้สิบห้าวัน จะไปขอต่อสี่สิบห้า เขาไม่ให้ เหลือเวลาอีกสามวันจะหมด ดันมาบอกว่า ให้เวลาแค่สามวันมันจะทันอะไรเขาให้มึงสามสิบวันแล้วอีโกหก เสือกมันนับแค่สามวันตอนมาขอเขาเลื่อนแล้วเขาไม่ให้ มาตอแหลหาว่าเขาให้แค่สามวันเขาให้สามสิบวันเข้าใจไว้ด้วย มันหน้าด้านใช่ พี่ชายก็ทะเยอทะยานเกินความเหมาะความควร เห็นว่ารวยซะอย่าง เอาเงินมาจ้างให้คนทำชั่ว จนระบบจริยธรรมระบบคุณธรรมระบบศีลธรรมเสียหายหมด ความชั่วเราด่ามาเยอะแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เธอและขี้ข้าของเธอ จะไม่ยอมรับอำนาจของศาลอำนาจองค์กรอิสระมันจะทำตัวอยู่เหนือกฎหมายไม่ให้ใครตรวจสอบและตัดสินทั้งสิ้น เก็บไว้ไม่ได้หรอกครับ รัฐบาลนี้ ต้องกำจัดไป เพราะมีเงินใช้ขี้ข้าทำงานสารพัด แล้วขี้ข้าเหล่านั้นก็เห็นแก่เงิน ไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดี พอมีอำนาจอยู่ในมือ ก็ใช้กฎหมาย กลั่นแกล้งรังแก ฝ่ายตรงกันข้าม เหล่าบรรดาแกนนำเสื้อแดงนปช ก็เป็นคนโกหกพกลม ปั้นน้ำเป็นตัว ใส่ความใส่ร้ายคนอื่น ใช้วาทกรรมครอบงำคนด้อยโอกาส ในขณะเดียวกัน ไม่เกรงกลัวกฎหมายเหมือนกัน ใช้อาวุธ ออกมาสร้างความรุนแรง ขู่ตำรวจ ขู่ศาล ขู่องค์กรอิสระ คุกคามฝ่ายตรงกันข้าม ลูกน้องยิ่งลักษณ์น่ะ มีอันธพาลอยู่เป็นจำนวนมากมาย และในขณะเดียวกัน สิ่งที่พยายามทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่ารุนแรงแค่ไหนอย่างไร ผู้นำประเทศไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบ ไม่สามารถปกป้องประชาชนได้ อยู่รักษาการ ก็ทำประโยชน์อะไรให้กับใครไม่ได้ อ้างคำเดียวว่ามาจากการเลือกตั้ง ก็บอกแล้ว การมาจากการเลือกตั้งแม้จะมีความชอบธรรม แต่ถ้าบริหารแบบคิดระยำก็ต้องไล่ให้พ้นไป ดังนั้น พวกที่อยู่ในเวทีนี้ มาจากหลายจังหวัด เชื่อแน่ว่า มาพร้อมที่จะออกไปเดินในวันพรุ่งนี้ แต่ขณะนี้แม้ว่าจะดึกแล้ว ก็เชื่อว่ามีคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน ขอให้ออกมากันนะครับ เป็นการทำเพื่อประเทศชาติ เราคงได้ยินชื่อขบวนแล้ว ศิษย์เก่าหลายโรงเรียนศิษย์ปัจจุบันหลายโรงเรียน ถ้าท่านได้ยินว่ามีโรงเรียนของท่านด้วย อย่าลืมออกมาช่วยกัน ศิษย์เก่าหลายมหาวิทยาลัย เมื่อท่านได้ยินแล้วก็ออกมาช่วยกันกปปส หลายจังหวัดหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ ที่สามารถเดินทางกลับไปเลือกตั้งได้ทันก่อนบ่ายสามโมงวันพรุ่งนี้ ท่านก็ได้ยินแล้วว่ามีกปปสจังหวัดไหนบ้าง ถ้าท่านมาทันได้พรุ่งนี้ ก็อยากจะขอให้มา สมาคมชมรมต่างๆมากมาย ก็จะออกมากัน เมื่อท่านได้ยินชื่อ หน่วยงานสมาคมที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ด้วย ก็อย่าลืมมาช่วยกันสมทบนะครับ สำหรับกลุ่มของอาจารย์เสรี อยู่ในขบวนที่ห้า ตั้งแถวบริเวณ ถนนสารสินตัดกับถนนวิทยุ ตรงบริเวณหัวมุม สวนลุมพินี ด้านถนนวิทยุตรงบริเวณไฟเขียวไฟแดงที่ตัดกับถนนสารสิน ขบวนของอาจารย์เสรีชื่อ ขบวนความหลากหลายทางเพศ แปลว่า มีชายจริง มีหญิงแท้ มีกระเทย มีเกย์มีเก้งมีกวางมีตุ๊ดมีทอมมีดี้ ใครก็ตามที่เชื่อว่า รสนิยมทางเพศเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่ควรดูถูกกันไม่ควรประณามกัน ถ้าใครมีความเชื่อเช่นนั้น และคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ออกมาแสดงตน ต่อต้านรัฐบาลทรราชภายใต้ระบอบทักษิณตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาด้วยความเข้มแข็งและมีกิจกรรมบนเวทีมาโดยตลอด อย่าไปคิดนะครับว่า จะต้องเป็นเกย์เป็นเก้งเป็นกวางเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นทอมเป็นดี้ จึงจะเดินอยู่ในขบวนนี้ได้ ชายจริงหญิงแท้ ถ้าเป็นคนใจกว้างเปิดรับ ความแตกต่างทางด้านรสนิยมทางเพศ ก็อยู่ในขบวนชุดนี้ได้เพราะชุดนี้ชื่อขบวนกลุ่มความหลากหลายทางเพศ รับรองว่าเดินกลุ่มนี้พรุ่งนี้ไม่ร้อนแน่นอน ยังไม่บอกนะครับว่า กลุ่มนี้จะไม่ร้อนเพราะอะไร ขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน แต่ขอยืนยันว่า กลุ่มนี้ สีสันสดใส กลุ่มนี้สนุกสนานบันเทิงเลิงล่า กลุ่มนี้หลั่นล้าสู้ไม่ถอย กลุ่มนี้เดินอย่างร่มเย็นเป็นสุขไม่ร้อนไม่เหนื่อยอย่างแน่นอนใครต้องการมาเดินกลุ่มนี้พบกันตรงหัวมุม ถนนสารสินกับวิทยุ เวลาประมาณแปดโมงครึ่งเป็นต้นไป พยายามจะตั้งขบวนให้แล้วเสร็จก่อนเก้าโมงครึ่งพบกันออกมาทำงานเพื่อประเทศชาติขับไล่รัฐบาลทรราชและกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากประเทศไทยขอบคุณครับ